เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเนาะวันนี้นะคะเฮาก็มาตามแนวทางนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ หลายคนนะคะ แล้วก็หลายท่านนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าเซียนชนไก่นะคะ หายไปไสนะคะมื้อนี้นะคะ เกตก็ได้ไปพ้อเนาะค่ะเนาะไปพ้อเพิ่นนะคะ เพิ่นค่ะ ได้ให้แนวทางมานะคะกะที่เกตหยุดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่เข้ามาสองงวดสองงวดแล้วนะคะเพิ่นก็เลยบ่ให้เลยนะคะเพิ่นย้าน FC นะคะ หลายคนนะคะ ที่เสียเงินนำนะคะเนาะนะคะเพิ่นก็เลยบ่ให้นะคะ เอากะงวดนี้นะคะ เกดก็เลยว่าลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลองเบิ่งนะคะว่า แนวทางนะคะ ของเซียนชนไก่นี่นะคะ เพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะเนาะก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเอาไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ ของเซียนชนไก่นะคะ ก็เคยเข้าตรงๆมานะคะก็เข้าแน่หลุดแน่นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เพิ่นว่าเอาสิให้งวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ว่าสิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพิ่นว่านะคะเนาะเกดก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มานะคะบนล่างนะคะ แค่สองคู่แค่นั้นนะคะคันบ่มักนะคะ เลขวิ่งนะคะก็เอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าของเซียนชนไก่นี่นะคะ เพิ่นว่าตรงๆนะคะหน่อยสุดนะคะ จะออกตกกลับนะคะ ออกตรงๆเลยนะคะ เนาะเพิ่นให้มาสองคู่เน้นๆเลยนะคะท่านผู้ชมให้มาสองคู่เน้นๆนะคะสำหรับ FC นะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ให้ไปตามโค้งสุดท้ายนะคะ ของคุณพ่อสีให้แน่นะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่นะคะ เดี๋ยวเก็บไปตามให้ก็แล้วกันนะคะ เนาะเก็บไปตามให้เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นวันที่ 27 แล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บตามให้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นขึ้นไปไร่นะคะ ขึ้นไปกรีดยางนะคะ เนาะนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะ แล้วก็แนวทางของคุณพ่อนะคะ สารคามนะคะ เกดโทรบ่ติดนะคะ แต่ว่าคุณพ่อได้โทรหาเกดอยู่เกดก็บ่ได้รับเนาะค่ะเนาะนะคะ ช่วงนั้นก็ยังยากๆอยู่เนาะค่ะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจังใดคันเกดโทรติดนะคะ เกดก็สิเอาแนวทางนะคะโค้งสุดท้ายเลยนะคะ เอามาตอนพี่ตอนน้องกันแล้วกันนะคะเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆ มาตอนพี่ตอนน้องนะคะ ของพ่อแค่นะคะ เมื่อวานนี้เกดได้ลงให้แล้วเนาะค่ะ เกดได้ลงให้แล้ว กะบ่เข้ามาสองงวดคือกันนะคะ พ่อแค่เพิ่นก็เลยหยุดเลย หยุดสะงักเลยนะคะ บ่ให้นะคะ เกดก็เลยว่าเอามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เพื่อแนวทางนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดแน่นะคะท่านผู้ชมนะคะ คันสี่ห้างวด คันบ่เข้าแน่นะคะ เกดก็สิบ่ตามเนาะค่ะเนาะ เกดก็สิบ่ตามเนาะค่ะ เจ้าโตนะคะ เพิ่นก็บ่ให้พร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ย้านนะคะ ย้านเอฟซีทุกคนทุกท่านนะคะ เสียเงินนำนะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้นะคะ เงินมันก็หายากนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพิ่นก็คัดกรองคักๆนะคะ ถึงจะเอามาฝากเอฟซีนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เอาเฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ อย่าเว้าหลายมากค่ะ มาเบิ่งของเซียนชนไก่กันเลยนะคะ ว่าแนวทางนะคะ ของเซียนชนไก่เพิ่นให้มาตัวใด งวดวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ค่ะ เพิ่นให้บนล่างนะคะ ให้บนล่างนะคะ งวดนี้นะคะ เพิ่นให้มา 6 กับ 2 นะคะท่านผู้ชม 6 กับ 2 จับคู่ให้แค่สองคู่สองชุดแค่นั้นนะคะ ให้ 6 กับ 2 นะคะ เพิ่นให้มานะคะ เพิ่นให้ แล้วเกดเขียนไว้ซะเนาะนะคะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ จะกับเอฟซีนะคะ สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าให้ถามน้องสาวให้แน่นะคะ ว่าน้องสาวเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะ เกดก็ยังบ่ได้โทรไปสอบถามอีกเลยนะคะท่านผู้ชม คันจั่งใดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิโทรไปสอบถามให้นะคะ ว่าฝันดีบ่เนาะค่ะ ค่ะ แนวทางนะคะเนาะ สายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดนะคะ ของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ แล้วก็สอบถามกันเข้ามานะคะ โค้งสุดท้ายมีบ่เนาะค่ะ ของผังเลขล็อกนะคะ มีนะคะ มีนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิตามให้คือเก่าเนาะค่ะ ของแม่ชีนะคะ ค่ะ เกดเขียนไว้ไสน้อเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ ของเอฟซีขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวเกดตามให้เด้อค่ะ เลขติดนะคะ บ่หลุดนะคะ เข้ามาเป็น 10 งวด 11 งวดแล้วนะคะ เลขติด เลขวิ่งนี่นะคะ บนล่างนะคะ บ่พลาดเลยนะคะ เห็นแล้วค่ะ ค่ะ ให้มานะคะ งวดวันที่ 30 นะคะ เซียนชนไก่นะคะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ บนล่างให้วิ่งหรือให้ติดนะคะ 6 กับ 2 นะคะ 6 กับ 2 นะคะ จับคู่ 72 69 นะคะ ให้แค่สองคู่แค่นั้นนะคะคุณผู้ชม สำหรับท่านใดนะคะ ทุนทรัพย์หน่อยงบหน่อยนะคะ ฟ้าวซื้อเลยนะคะ มีแค่สองคู่แค่นั้นนะคะ คันตัวเลขถูกอกถูกใจนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อกันได้เลยนะคะเนาะ เดี๋ยวสิเข้ากับเลขดังเลขอั้นก่อนนะคะ เพิ่นให้มาแค่สองคู่สองชุดแค่นั้นนะคะ เอาแคนๆเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางนะคะ ของเซียนชนไก่นะคะ 62 โอ๊ย ขอโทษขออภัยนะ 72 69 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพี่ไก่นะคะ แต่ว่าเพิ่นให้ตั้งขึ้นมาก็คือเซียนชนไก่นะคะ เพราะว่าพี่ไก่เพิ่นมักเล่นไก่เนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเล่นไก่ตีนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพิ่นก็เป็นเซียนนะคะ เซียนชนไก่ก็เลยเอาชื่อเซียนชนไก่เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ จังใดก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางนะคะ สำหรับท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ก็ได้มาต้อนพี่ต้อนน้องเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็เอาไปพิจารณาเอานะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ นะคะ ถูกหวยงวดวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ขอให้โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะคะ สำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางเกดเองนะคะ ก็ได้เอามานำเสนอนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ